สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเพศและสุขอนามัยทางเพศ นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับ ร่างกายของตัวนักเรียนเองนะครับเมื่อนักเรียนเข้าสู่วัย เจริญพันธุ์หรือเขาเรียกว่าเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นตอนต้นเนี่ยนะครับร่างกายของนักเรียนจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับและเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยนักเรียนจะมีวิธีการปฏิบัติ อย่างไร นะครับเริ่มเลยนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายก่อนอันดับแรกเลยนะครับเพศชาย นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเพศชายมีอะไรบ้างนะครับ 1. นักเรียนจะสังเกตว่านักเรียนเนี่ยจะมีน้ำหนักและส่วนสูงเพิ่มขึ้นนะครับแขนขายาวขึ้นนั่นเอง นะครับ จากการชั่งน้ำหนักจากการวัดส่วนสูงของนักเรียนนะครับนักเรียนจะมีสถิติของตัวเองอยู่แล้วนะครับนะเมื่อตอนป .4 นักเรียนสูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่ นะขึ้นป .5 มานะครับนักเรียน มามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเท่าไหร่หรือมีส่วนสูงเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นั่นเองนะครับแขนขาก็จะยาวขึ้นนะเสื้อผ้านักเรียนบางชุดก็อาจจะใส่ไม่ได้แล้วนะครับจะต้องเปลี่ยนใหม่ นะครับ2ครับ เริ่มมีสิวขึ้นที่ใบหน้าและลำตัวนะครับเขาบอกว่าเรื่องสิวเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับบางคนเนี่ยนะมีสิวขึ้นที่ใบหน้า นะขึ้นที่ลำตัวนะครับหน้าอก นะนี่มีขึ้นเต็มไปหมดเลยทีนี้ เมื่อเริ่มมีสิวขึ้นเนี่ยนักเรียนก็ต้องรู้จักวิธีการ รักษาความสะอาดนะครับโดยการล้างหน้าทำความสะอาดนะ ล้างด้วย ผลิตภัณฑ์นะครับเช่นโฟมล้างหน้าหรือสบู่ล้างหน้าอะไรของนักเรียน นะครับ3ครับมีขนาดของอวัยวะเพศเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเป็นเรื่องที่จะต้องเกิดขึ้นกับตัวนักเรียนเอง นะครับขนาดของอวัยวะเพศก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้น นะครับ 4. เริ่มมีหนวดเครา ขนหน้าแข้งขนรักแร้นะครับและก็ขนขึ้นที่อวัยวะเพศนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติอีกเหมือนกันที่ต้องเกิดขึ้นกับตัวนักเรียน นะครับบางคนเนี่ยเริ่มมีหนวดขึ้นมีหนวดเคราขึ้น นะมีขนแขนขนหน้าแข้งเนี่ยขึ้นนะเต็มไปหมดเลยนะครับและที่สำคัญก็คือจะมีขนขึ้นที่อวัยวะเพศ นะนักเรียนก็ต้องรู้จักวิธีการดูแลรักษาความสะอาดนะครับก็มีขนรักแร้นะเกิดขึ้นนะสิ่งที่ตามมาก็คือการมีกลิ่นตัวนั่นเองนะครับนักเรียนก็จะต้องดูแลรักษาความสะอาดนะครับ เสียงเปลี่ยนครับนะบางคนนี่เสียงเปลี่ยนเสียงแตกหนุ่มเขาเรียกว่าเสียงแตกเนื้อหนุ่มนะเสียงจะแหบห้าวนะเสียงจะใหญ่ขึ้นนั่นเอง นะครับจะสังเกตตัวเองได้นะครับ และนี่ที่ครูบอกก็คือการมีกลิ่นตัวนะอาจจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเพศของนักเรียนเอง นะครับเมื่อมีกลิ่นตัวแล้วนักเรียนก็ต้องดูแลรักษาความสะอาดยังไงล่ะครับก็คืออาบน้ำนะอาบน้ำฟอกสบู่ นะครับให้สะอาดแล้วก็ใช้ ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายนะเป็นลูกกลิ้งหรือโรลออนหรือสเปรย์ก็ได้ นะครับอย่าปล่อยให้ตัวเองมีกลิ่นตัว นะครับ การฝันเปียกครับอันนี้ที่นักเรียนชายจะเป็นแต่นักเรียนหญิงไม่เป็นนะครับเรื่องของการฝันเปียกฝันเปียกคืออะไรฝันเปียกเกิดมาได้อย่างไรเกิดจากอะไรนะครับก็คือการที่ นักเรียนเนี่ยเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น นะร่างกายเจริญเติบโต นะครับก็จะมีการผลิตเซลล์สืบพันธุ์เพศชายขึ้นมานะซึ่งเรียกว่าตัวอสุจินี่แหละ นะครับมีการผลิตขึ้นมาแล้วมันก็จะมีการผลิตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะและมันก็จะมีการหลั่งออกมานะครับในขณะที่นักเรียนนอนหลับนั่นเอง นะครับซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ใช่เรื่องผิดปกติแต่อย่างใดเลยนะเป็นเรื่องปกติของนักเรียนชาย นะครับ ทีนี้มาดูเพศหญิงบ้างนะครับเพศหญิงจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ ที่เห็นอย่างได้ชัดเจนเลยก็คือเรื่องของน้ำหนักและส่วนสูงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นะครับถ้าเขาบอกว่าถ้าเปรียบเทียบกันนะส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่นักเรียนหญิงจะมีน้ำหนักและส่วนสูงมากกว่านักเรียนชายในวัย ระดับชั้นป.5 ช่วงนี้นะครับโดยประมาณเขาบอกว่า โดยส่วนใหญ่แล้ว นะครับ นะนักเรียนหญิงเนี่ยจะมีรูปร่างและส่วนสูงเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นั่นเองนะครับ เริ่มมีสิวครับเริ่มมีสิวขึ้นเหมือนกันใบหน้าลำตัวนะครับอย่างที่ครูบอกนะครับก็คือจะต้องดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายนะครับ เริ่มมีขนรักแร้ นะมีขนขึ้นที่อวัยวะเพศซึ่งก็อย่างที่ครูบอกอีกเหมือนกันก็คือเป็นเรื่องที่จะต้องเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับและเราก็จะต้องมีการดูแลรักษาความสะอาดร่างกาย ของเราให้ดีนะครับ สะโพกขยายออกครับนะนักเรียนบางคนกางเกงบางตัว นะเมื่อตอนป.4 ใส่ได้นะขึ้นป.5 มาใส่ไม่ได้แล้วดึงไม่ขึ้นนะติดสะโพกอะไรเงี้ยนะนั่นแสดงว่าร่างกายนักเรียนมีการเจริญเติบโต นะครับ สะโพกขยายออกนั่นเอง มีกลิ่นตัวครับนะ ทั้งเพศชายและเพศหญิงเลยนะครับถ้าเราไม่ดูแลรักษาความสะอาดเนี่ย นะครับก็จะมีกลิ่นตัว นะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลรักษาความสะอาดดีๆนะครับ และอันนี้ที่เพศหญิงเป็นแต่เพศชายไม่เป็นก็คือการเป็นประจำเดือนนั่นเองนะครับการเป็นประจำเดือน นะครับ เป็นประจำเดือนเป็นทุกเดือนถ้าร่างกายปกตินะเป็นครั้งหนึ่งกี่วัน ก็โดยประมาณนะครับ3 ถึง 7 วันนะครับนะเมื่อเป็นแล้วก็จะมีอาการปวดท้องนะครับ ก็ นักเรียนก็ต้องใช้ผ้าอนามัยนะใช้ผ้าอนามัยวิธีการใช้ผ้าอนามัยอะไรยังไงนั้นนักเรียนก็คงจะเข้าใจแล้วนะครับนะถามคุณแม่หรือพี่สาวนะครับก็จะแนะนำวิธีการใช้นั่นเอง นะครับ ทีนี้เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการ ปฏิบัติอย่างไรนะครับวิธีการปฏิบัติตนเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับ 1. นะอาบน้ำฟอกสบู่ให้สะอาดนะโดยปกติเนี่ยเรา จะอาบน้ำวันละ2ครั้งนะครับก็คือเช้ากับก่อนนอนนะครับแต่ถ้าอยู่บ้านนักเรียนนะครับอาบ2ครั้ง3ครั้งนะ4ครั้งก็ได้นะถ้าอากาศร้อนนะครับร่างกายจะได้สะอาดเวลาอาบก็ฟอกสบู่ให้สะอาดนะทุกซอกทุกมุมของร่างกาย นะครับ เวลาอาบน้ำควรทำความสะอาดอวัยวะเพศ นะครับแล้วก็เช็ดให้แห้งนะทั้งเพศชายและเพศหญิงนะครับโดยเฉพาะเพศหญิงนะครับ ถ้านักเรียนไม่ดูแลรักษาความสะอาดเนี่ยจะเกิดการติดเชื้อ นะจะต้องทำความสะอาดนะ ของเพศหญิงเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับจะมีผลิตภัณฑ์ที่ ดูแลรักษาความสะอาดเฉพาะจุดซ่อนเร้นของเพศหญิง นะครับก็นักเรียนก็ไปหาซื้อใช้นะวิธีใช้อะไรยังไงก็ถามคุณแม่หรือพี่สาวนะครับ เขาจะแนะนำนั่นเอง นะครับก่อนสวมใส่ชุดชั้นในก็เช็ดให้แห้งนั่นเองนะครับ ทำความสะอาดอวัยวะเพศทุกครั้งหลังการขับถ่ายเมื่อนักเรียนขับถ่ายทั้งถ่ายหนักถ่ายเบานะครับนักเรียนก็ต้องทำความสะอาดให้ดีนะครับ ล้างหน้าให้สะอาดนะโดยใช้สบู่อ่อนหรือโฟมล้างหน้านะปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเยอะแยะมากมายเลยนะครับนักเรียนก็ไปหาเลือกใช้ นะ เพราะถ้าไม่ทำความสะอาดผิวหน้าเราเนี่ยนะเกิดสิ่งสกปรก นะครับฝุ่นละอองต่างๆมันก็จะไปอุดตันที่รูขุมขนนะครับทำให้เกิดเป็นสิวได้ นะครับ ตัดเล็บมือให้สั้นแล้วก็ล้างมือปัจจุบันการล้างมือเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากๆนะครับ นะจะต้องล้างมือบ่อยๆนะครับล้างมือด้วยสบู่ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับทั้ง ก่อนกินอาหารหลังกินอาหารทั้งก่อน หลังการขับถ่ายทั้งออกไปข้างนอกกลับเข้าบ้านมานะต้องนักเรียนต้องล้างมือบ่อยๆ นะครับ สวมเสื้อผ้าชุดชั้นใน ถุงเท้าและรองเท้าที่สะอาดนะครับสวมใส่เสร็จแล้วก็ไปซักทำความสะอาดซะนะถุงเท้านักเรียนรองเท้านักเรียนเนี่ยนะวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ซัก ตากแดดนะให้มันสะอาด นะครับ และ กินอาหารที่มีประโยชน์ครับหมั่นออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอนะครับครูจะย้ำกับนักเรียนเสมอเลยว่าร่างกายนักเรียนจะแข็งแรงได้นะครับนักเรียนต้องปฏิบัติ3อย่างนี้ก็คือกินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับและพักผ่อนให้เพียงพอนั่นเอง นะครับ เพศหญิงครับเมื่อเป็นประจำเดือนนะจะต้องดูแลรักษาความสะอาดเป็นพิเศษ นะครับมีการใช้ผ้าอนามัยเสร็จแล้วต้องทำความสะอาดนะ ต้อง เขาบอกว่า เพศหญิงเนี่ยเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนนะครับนักเรียนต้องดูแลรักษาความสะอาดให้ดีนะครับถ้านักเรียนดูแลรักษาความสะอาดไม่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการติดเชื้อได้นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเป็นประจำเดือนนะต้องดูแลรักษาความสะอาดอย่างเป็นพิเศษหน่อยนะครับ นะครับอ่ะ ก็ฝากย้ำ นะครับฝากย้ำกับนักเรียนและท่านผู้ปกครอง นะครับทุกท่านนะครับช่วงนี้เรา ยังต้องเฝ้าระวังนะครับช่วงนี้ระบาดหนักเลยนะครับโควิด -19 นะจะออกไปไหนสวมแมสนะครับพกเจลล้างมือติดตัวเลย นะล้างมือบ่อยๆนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าออกไปข้างนอกนะครับอย่าออกไปในที่ที่มีคนเยอะๆ นะครับ งดสัมผัสกับจุดที่มีคนสัมผัสเยอะๆนะครับ รีบล้างมือนะถ้าจะจำเป็นจะต้องไปสัมผัสนะเช่นลูกบิดประตูอะไรเงี้ย นะครับราวบันไดอะไรเงี้ยนะครับ ก็ให้รีบล้างมืออย่าเพิ่งเอามือไปขยี้หูขยี้ตา นะครับ เมื่อเหตุการณ์ปกตินะครับนักเรียนเราก็จะกลับมาเรียนกันเหมือนเดิม นะครับและขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยรักษาสุขภาพด้วยนะครับ